สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจรีสนสินพงค์ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสนับสนุนส่งเสริมให้เกิดการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่งวันนี้ได้เปิดให้ผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กมาก หรือ VSPP เข้ายื่นเสนอขายไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนแล้วค่ะ
หลังจากคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.ได้ออกระเบียบว่าด้วยการจัดหาไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนในรูปแบบ Feed-in Tariff FIT ปี 2565 ถึง 2573 สำหรับกลุ่มโรงไฟฟ้าประเภทไม่มีต้นทุนเชื้อเพลิง พ.ศ. 2565 จำนวนรวมกว่า 5,000 เมกะวัตต์ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในฐานะหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่รับคำเสนอขายไฟฟ้าและตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ยื่นขอผลิตไฟฟ้าได้เปิดให้ผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กมากหรือ VSPP ปริมาณขายไม่เกิน 10 เมกะวัตต์วางหลักประกันและการยื่นเอกสารคำเสนอขายไฟฟ้าโครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนปี 2565 ถึง 2573 ที่เป็นการเปิดรับซื้อไฟฟ้าจากเชื้อเพลิง 4 ประเภทคือก๊าซชีวภาพน้ำเสียของเสียเป้าหมายการรับซื้อ 335 เมกะวัตต์พลังงานลมเป้าหมายการรับซื้อ 1,500 เมกะวัตต์พลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดินเป้าหมายการรับซื้อ 2,368 เมกะวัตต์พลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดินร่วมกับระบบกักเก็บพลังงานเป้าหมายการรับซื้อ 1,000 เมกะวัตต์ ซึ่งการพิจารณาคุณสมบัติจะดำเนินการด้วยความโปร่งใสเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติของผู้ยื่นขอผลิตไฟฟ้าในวันที่ 2 ธันวาคม 2565 ผ่านเว็บไซต์ www.pea.co.th และหากขั้นตอนการดำเนินงานแล้วเสร็จทั้งหมดคาดว่าจะสามารถจ่ายไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนได้ภายในปี 2569
การเสนอขายไฟฟ้าจากผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กมากหรือ VSPP ในครั้งนี้จะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยมีสัดส่วนการใช้พลังงานหมุนเวียนมากขึ้นค่ะ ช่วยลดการนำเข้าและพึ่งพาพลังงานจากต่างประเทศ ลดต้นทุนด้านพลังงานและเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันอีกด้วยค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ